ใกล้เคียงกันมากนะครับดูที God, ่เกิงแล้ว hmm. กันนะครับท่านผู้ตัดสินนะครับท่านอารปพชจิพรท่าตีรถนะครับท่นได้พี่ท่านมีสักสีพุนทอง

ยาวขึ้นมาแตกการปอกท่าท้ายไปไปหน้าตรงนี้ล้าหน้านะครับอึดเดียวโอ้โหุตบอลนะครับนาทีหมายเเก็ดยิงตดผู้สาวตูเฮป๊อกดีเดียวมีสักือหือหืม เร, oh, oh. รียบร้อยโอ้โหพินประตูนะครับสกอรอยากนะครับทางยาะูปร้ สีโพทองอ,อ๊บไปเล่นเลยครับไปวิวเข้าไปวิวสาัวหมายมาภาชนะบรรจุหีบห่ออาหารนะครับให้ท่านได้เก็บกลงขยะให้เราด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่มีเจ้าหน้าที่ที่จะมาเก็บขยะนะครับให้ท่านะครับเดีนั้นต้องดูแลช่วยกันนะครับวามสรรพุณด้วงมวยวครับ จริงๆแล้วเราทังไม่เกิน15นาทีถ้า,ไป,าไปสี่นไทยก็ห้าวันนะครับเอมออกไปทางขวาให้กับไมเลขห้านะครับต้องขออภัยด้วยผีน้อยจับยุเข้าทางซ้ายรึงกลับมายกข้ามาให้หมายเลขสิบแปดโดนไม่ถึงนะครับขาเลยนะครับมีโนโเ่เอ็มีเร็วขายาวด้วยเร็วด้วยนะครับ ทีมหมายเลขเก็บหมูออกมาแล้วครับสกัดออกมาติดที่อัตภูมิอัตภูมิขึ้นนะเอฟเอฟออกข้างขวาลกข้ามมาไม่ผ่านหลังของเสียใต้ทีน้องปราปลาปลา,ปา,ปาติดที่สีเหนือสีเหนือออกมาให้น้องเอฟทางขวาหรือทีมหมายเลขห้ขาวิงวา่งขวับไปกับชิมเกตน,นะครับ เตียนสองสองยังได้อยู่อกเอ็มนะครับออกทางซ้ายยิงไม่กโอลงแนขันว่า <c oughs> <c oughs> หมายเลขสิบนะครับยกข้ามไปติดหมายเลขยี่สิบห้าสิงเหนือมาที่สี่สิบเอ็ดน้องปามไม่่าหมายเลขเจ็ดเ็ดสิบเจ็ดครับเอาเดิเหนื่ยเมื่อเสียงเบาขึ้นเนอยเสีงเยสงเไปก่อนนะครับขาอ่อนนิด<ม>เดียวนะครับอย่ากล้าอยู่สู้กันอูที่แดนกลา